รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ เรียนถามท่านว.วชิรเมธีว่า เราคิดยังไงกันกับวันลอยกระทง มีอะไรที่คิดและทำร่วมกันในครอบครัวแล้ว มองดูเหมือนกับจะเป็นการสร้างโอกาสในการทำเรื่องดีๆ มีการสร้างปัญญา มีบทเรียนในทางความคิดอะไรบ้างเกี่ยวกับโอกาสวันลอยกระทง วันนี้ท่านว.วชิรเมธีมีคำแนะนำมาถึงครอบครัวไทยค่ะ
การลอยกระทงนั้นมีธรรมะหลายประการ ประการหนึ่งคุณพ่อคุณแม่ควรจะสอนลูกๆว่าลูกพวกเรานี้ใช้น้ำกันทั้งปีทั้งชาตินะ ชีวิตคนนี่เป็นหนี้น้ำมั่งนะตื่นมาเราต้องกินน้ำแล้ว ร่างกายนี้ก็ขาดน้ำไม่ได้ ร่างกายถ้าขาดน้ำเมื่อไหร่ก็ขาดใจเมื่อนั้นแหละ ฉะนั้นเราเป็นหนี้น้ำเราใช้น้ำเราบริโภคน้ำแต่แล้วเราก็ไม่เคารพน้ำ เราอยู่กับดินไม่เคารพดินอยู่กับป่าไม่เคารพป่าอยู่กับฟ้าไม่เคารพฟ้าอยู่กับน้ำไม่เคารพน้ำฉะนั้นในเทศกาลลอยกระทงเนี่ยเราควรจะขอขมาแม่น้ำ และไม่ใช่ขอขมาอย่างเดียวในทางปฏิบัติเราต้องไม่ทำให้น้ำเสียเราต้องช่วยกันส่งเสริมให้มีการปลูกป่าให้เยอะๆเพราะว่าอะไรป่านั่นแหละเป็นแหล่งกักเก็บน้ำที่ยอดเยี่ยมที่สุดถ้ามีป่าก็เป็นหลักประกันว่าจะมีน้ำฉะนั้นนอกจากการลอยกระทงแล้วเนี่ยเราต้องคำนึงถึงแก่นของการลอยกระทงคือการขอขมาต่อแม่น้ำลำคลองและช่วยกันปลูกป่าช่วยกันสร้างสิ่งแวดล้อมให้อุดมสมบูรณ์ ถ้าสิ่งแวดล้อมอุดมสมบูรณ์ก็เป็นหลักประกันว่าเราจะมีน้ำกินน้ำใช้ไปตราบนานเท่านาน นอกจากนั้นในการลอยกระทงต้องบอกลูกๆว่า อย่ามัวลอยแต่กระทงนะลูกนะ ความไม่ดีในตัวลูกมีอะไรบ้างล่ะความขี้เกียจความอิจฉาความใจแคบ นะไม่อยากทำการบ้านอวดดื้อถือดีพ่อแม่สอนไม่ฟังกิเลสพื้นฐานเลอะเทอะเหล่านี้ที่จะทำให้เราเป็นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตลอยกระทงทั้งดีลอยกิเลสที่ไม่ดีทิ้งเสียบ้าง
ถ้าไม่มีน้ำสะอาดอาบน้ำวันรุ่งขึ้นจะทำยังไง ถ้ารอบๆบ้านไม่มีน้ำเลยทำยังไง ถ้าพูดถึงเรื่องประเด็นน้ำอย่างเดียวซึ่งเป็นเรื่องสำคัญของชีวิตเนี่ย ถ้าคิดดูดีๆ มีโจทย์ที่จะให้ลูกคิด มีโจทย์ที่จะให้ลูกร่วมกันทำได้มากทีเดียว ถือว่าเป็นการใช้โอกาสวันลอยกระทงได้อย่างมีประโยชน์ มีคุณค่า สร้างปัญญาได้มากที่สุดทีเดียว พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง